นี่เวลา 4 ทุ่ม เป็นเวลาที่พ่อกับแม่กับพี่ลียาจะต้องนอนแล้ว มันใช่เวลาที่พวกเธอเนี่ย จะมาเล่นกันนะ ไอ้บิงลาเต้ชอบมาข่วนที่นอนน่ะชอบมาแบบว่าเนี่ย มันไม่ใช่ที่ฝนเล็บนะ
แม่ไหนบอก
มุมที่นอนแม่เนี่ย
แม่
ไอ้อ้วน
แม่ ไหนบอกทำงาน ไหนบอกทำงาน
นอนได้แล้วหนูมันดึกแล้ว จะไม่ให้เข้ามาแล้ว ถ้าชอบมาฝนเล็บกับที่นอนแม่อีกนะ จะให้นอนข้างล่างกันเลยสองแมว นี่ไอ้อ้วน ดึกดึกชอบมาฝนเล็บ ไม่ใช่รอบเดียวนะ คืนนึงนี่บางทีสองรอบสามรอบ อันนี้จะตีกันใช่ไหม หาจังหวะตีกันใช่ไหม นั่น นั่น อย่านะ มองหน้ากันแบบนั้น นั่น บิงซูสู้นะ
อันนี้เนี่ยบักเข้มเบะ
นี่นี่
มันใช่ ทำเป็นพูด นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาจะชูมือบิงชูเหรอ บิงชูไม่กลัวนะ บิงชูเปิดก่อนได้เปรียบนะ
ไอ้แมวนี่ฉันไม่ดีลาเต้จะไม่ทนแล้ว แม่ดูสิลาเต้ไม่ได้เป็นคนเปิดก่อนนะบิงชูมันเปิดก่อน
บิงซู
ห้ามตีกันนะ
พูดไปกี่รอบแล้วว่าอย่ามาแย่งเปียกบิงซูกินหมดถ้วยเดียวแล้วชอบเอาหัวมามุดแย่งคนอื่น มันใช่มานานแล้วไอ้อ้วน
อย่าทะเลาะกัน ลาเต้ไม่ได้อยากทะเลาะเลย แต่ลาเต้ต้องป้องกันตัวเอง มาบิงซู ลงมาเลยแน่จริงก็ลงมาข้างล่างเลย ไม่เอา ไอ้วัน ไปเลยบิงซูจะนอนไม่ต้องมาทำหมูตั้งไปข้างหลังนี้เลยอยากมีเรื่องใช่ไหม บิงซูสู้นะ บิงซูสู้นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไหว นี่หยุดเลยหยุดเลยเล่นกันแรงละเล่นกันแรงละเล่นกันแรงละ เล่นกันแรงละ เดี๋ยวก็ได้แผลกันจริงๆอ่ะ เออ ยัง พอแล้ว